สวัสดีค่ะคุณผู้ชมดิฉันสายใจ ไชยเศรษฐ
สวัสดีครับ ผมสมพร มูลสารนี่คือบทบันทึกแห่งปาฏิหาริย์ในรายการ Acts 29 ครับ เพราะปาฏิหาริย์ยังคงเกิดขึ้นทุกวันและมันอาจเกิดขึ้นในชีวิตของคุณครับ
คุณผู้ชมคะถ้าคนที่คุณรักขอให้คุณเลือกระหว่างดอกไม้กับอาหารจานโปรดสองอย่างนี้ก็คงเลือกง่ายแต่ถ้าเมื่อไหร่คนที่คุณรักขอให้คุณเลือกระหว่างครอบครัวกับความเชื่อศรัทธาของคุณ คุณจะเลือกอะไรคะ
เหมือนเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของผู้หญิงคนนี้ เธอต้องเลือกระหว่างสิ่งที่เธอศรัทธามากๆ และครอบครัวของเธอ เราจะไปดูกันว่าท้ายที่สุดแล้วเธอเลือกอะไร และมันส่งผลอะไรในชีวิตของเธอครับ
ออกไป ออกไปจากบ้านแม่เดี๋ยวนี้
นั่นคือช่วงเวลาเลวร้ายที่สุดในชีวิตของคุณดวงมณีสร้อยสุข เมื่อเธอถูกตัดขาดจากครอบครัวอันเป็นที่รักและแสนอบอุ่นของเธอ เนื่องจากเธอตัดสินใจเลือกที่จะให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง และมอบชีวิตของเธอไว้กับพระองค์ ซึ่งแสดงถึงความเชื่อและความสัมพันธ์อันมั่นคงที่เธอมีกับพระเจ้า
คือเราจะเลือกครอบครัวหรือเราจะเลือกพระเจ้า พี่ก็อธิษฐานเป็นชั่วโมง พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็คือเหมือนต้องเลือกระหว่างพ่อแม่กับพระเจ้า แต่สุดท้ายพี่ก็เชื่อพระคัมภีร์ เพราะว่าพระคัมภีร์ก็บอกว่ายังไงให้เลือกพระเจ้าก่อน ก็คือทุกสิ่งก็จะ เติมกลับมาเหมือนเดิม
ย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่คุณดวงมณียังเรียนอยู่ เธอรู้สึกต่อต้านคริสเตียนมาก แต่ก็ต้องมีเหตุการณ์ที่ทำให้เธอได้เข้าไปร่วมนมัสการที่โบสถ์ในวันหนึ่งจนได้
ตอนแรกก็รู้สึกแบบ คือก็ไม่ได้สนใจอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้สนใจ เรื่องพระเจ้าเรื่องอะไรแค่แบบไปเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อที่ให้เขาไปเป็นเพื่อนเราไป เล่นกีฬาค่ะ แต่พอ เราไปหลาย ๆ ครั้งอะค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบที่โบสถ์เนี่ยบรรยากาศคือ เป็นกันเอง แล้วก็ทุกคนก็ดูแบบมีน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบมีการสอนแขกอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็เข้าชั้นเรียนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก็คือรอให้เพื่อนไปด้วยกันตอนบ่ายใช่ไหมคะ ก็ตอนกลางวันก็เข้าชั้นเรียนอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็ยังวัยรุ่นอยู่ก็ ตอนแรกก็ไม่เชื่อนะคะอะไรอย่างเงี้ย
และที่โบสถ์ได้มีการฉายเรื่องราวเกี่ยวกับการทรงสร้างของพระเจ้า ทำให้เธอสนใจเรื่องราวของคริสเตียนและพระเจ้ามากขึ้น
คือพี่ได้ดูสไลด์ซึ่งเป็นสำหรับสอนแขกนะคะ คือพี่เรียนสายวิทย์ด้วย เรียนวิทย์คณิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และในสไลด์เนี่ยก็จะมีอะไรหลายอย่างที่น่าสนใจอย่าง จะมีว่าแบบทำไมใบไม้ทุกใบเหมือนกัน ทำไมคนถึงมีตาสองตา มีจมูกอยู่ตรงนี้นะ ไตแบบการทำงานของไตอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งมันมหัศจรรย์ไง ถ้าไม่ใช่คนที่ยิ่งใหญ่สร้างเนี่ย ทำไมมนุษย์ถึงเหมือนกัน ทำไมไม่ผิดเพี้ยนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเริ่มคิด ว่า มนุษย์มาจากไหน ใครเป็นคนสร้างอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วพอพี่ก็เลยเริ่มศึกษาพระคัมภีร์
เธอได้ใช้เวลาในการศึกษาพระคัมภีร์และอธิษฐานอย่างจริงจัง ทำให้เธอได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้า และตัดสินใจที่จะรับเอาพระองค์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเธอในที่สุด
คือวันที่พี่แบบคิดว่าต้องรับบัพติศมาแล้วก็คือวันที่พี่รู้สึกว่าพระเจ้ามีจริงนะพระเจ้าช่วยแบบพระเจ้าช่วยเราแบบคือพระเจ้ามีบุญคุณกับเรามากนะให้เราเกิดมาแล้วพระเจ้าก็ไถ่บาปให้เราด้วยแล้วก็คือพระเจ้าก็อยู่ใกล้เราตลอดเวลาคือไม่ว่าเราจะคิดเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยพอเราอธิษฐานเนี่ยเราสื่อสารกับพระเจ้าได้แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่เหงาอีกต่อไปนะเราไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป
หลังจากนั้นในใจของเธอมีสันติสุขมากขึ้น และพระเจ้าก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างในตัวเธอ
พี่เปลี่ยนไปเยอะนะคะคือแบบตอนก่อนที่พี่จะเป็นคริสเตียนพี่เป็นคนแบบเห็นแก่ตัวเองอาจจะแบบนึกถึงตัวเองเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะจุดศูนย์กลางอยู่ที่เราแต่แบบพระเจ้าค่อยๆเปลี่ยนพี่นะคะให้เรากลายเป็นคนที่ยอมรับฟังคนอื่นแล้วก็มีใจถ่อมลงเยอะยอมที่จะเสียเปรียบคนอื่นในบางครั้งแล้วก็รู้จักที่จะเป็นคนให้
แต่ไม่นานพอคุณแม่ของคุณดวงมณีรู้ว่าเธอเป็นคริสเตียน คุณแม่ของเธอโกรธมาก จนถึงขั้นไล่เธอออกจากบ้าน
ในเรื่องของจิตใจเนี่ย มากที่สุดเลยเพราะว่าคือพี่อยู่ในครอบครัวที่อยู่ด้วยกันมาตลอดพี่น้องครบพร้อมหน้าพร้อมตาใช่ไหมคะพี่ก็รู้สึกว่าต่อไปนี้คงไม่มีอีกแล้วอะเพราะว่าคือแม่เขาก็สั่งเด็ดขาดเลยว่าไม่ให้ใครติดต่อเราอะไรเงี้ยคือถ้าเรื่องของจิตใจเนี่ย หนักที่สุด
ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาที่เธอรู้สึกปวดร้าวอย่างที่สุด แต่คุณดวงมณีก็รู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเธอตลอดเวลา ไม่ทอดทิ้งเธอให้เผชิญปัญหาเพียงลำพัง และเธอเองก็ไม่เคยต่อว่าพระเจ้าที่อนุญาตให้ปัญหานี้เกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย
คือมีความเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดเนี่ยมีคำตอบพระเจ้ายอมให้เกิดแสดงว่ามีอะไรที่ รออยู่ข้างหน้าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ดีให้ในอนาคตใช่ไหมคะเสร็จพอเหตุการณ์มันผ่านไปเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่า คือความเชื่อเราเยอะขึ้นเพราะอะไรคือสิ่งที่พี่คิดว่ามันผ่านไปแล้วมันไม่มีทางกลับมาแล้วชีวิตครอบครัวอะไรเงี้ยใช่ไหมคะพระเจ้าคืนให้หมด
ในที่สุดพระเจ้าก็ทรงตอบคำอธิษฐานของคุณดวงมณี เมื่อคุณพ่อของเธอโทรมาตามให้กลับไปอยู่ที่บ้าน คุณแม่ยอมรับเธอได้มากขึ้น และนอกจากนั้น เพราะการมีความเชื่อมั่นคงของเธอ พระองค์ทรงอวยพระพรชีวิตของเธอในเรื่องอื่นๆอีกด้วย ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงเรื่องของการสอบคัดเลือกเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ซึ่งเป็นอาชีพที่เธอใฝ่ฝันอีกด้วย ความสัมพันธ์และความเชื่อของคุณดวงมณีที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ เธอรู้ว่าพระเจ้าทรงรักและมีแผนการที่ดีสำหรับเธอ เธอจึงให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตเสมอ รวมถึงให้พระองค์ทรงนำเธอในทุกๆเรื่อง รวมถึงการเลือกคู่ครอง
โอเคแบบคือพระเจ้าเลือกให้ในสิ่งที่เราอยากจะได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็รับผิดชอบครอบครัวพอมีลูกอย่างเงี้ยเขาก็คือพี่นันไม่เคยมีปัญหาเรื่องผู้หญิงไม่เคยมีปัญหาเรื่องแบบ เรื่องที่ผิดกับพระเจ้าอ่ะคือการที่เขามาเชื่อพระเจ้าเนี่ยก็เป็นกำไรอย่างหนึ่งของพี่แล้ว
มากไปกว่านั้น พระเจ้ายังอวยพระพรคุณดวงมณีและสามีในการทำธุรกิจ ที่ทั้งคู่เริ่มต้นในช่วงเวลาที่เกิดปัญหาภาวะเศรษฐกิจตกต่ำเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะการที่เธอและสามีมีความเชื่อและไว้วางใจในพระองค์อย่างแท้จริง
พอเปิดบริษัทเนี่ยช่วงแรกก็แบบเหนื่อยมาก ก็ท้อเหมือนกันร้องไห้แบบพี่ก็ร้องไห้วันเว้นวันน่ะพระเจ้าก็อวยพรเยอะคือกิจการเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแบบจากปีแรกเนี่ยยอดขายก็แบบประมาณปีแรกเนี่ยไม่มียอดขายเลยเพราะว่าประมาณ2เดือนเองจากเดือนตุลาพอปีที่2เนี่ยก็ยอดขายประมาณ4ล้าน แล้วก็ขึ้นมาเป็น10ล้าน17ล้าน ล่าสุดก็27ล้าน ซึ่ง พี่เชื่อว่ามาจากพระเจ้านะ
ทุกสิ่งที่คุณดวงมณีมี ไม่ว่าจะเป็นสามีที่ดี ลูกที่น่ารัก บ้านที่สวยงาม อาชีพการงานที่ดี และชีวิตความเป็นอยู่ที่ไม่ขัดสน รวมถึงการกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณแม่ของเธอเองนั้น เธอรู้ดีว่าล้วนเป็นพระพรที่พระเจ้าประทานให้ทั้งสิ้น
พระเจ้าอนุญาตให้การทดสอบเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ก็เพื่อจะดูว่าเรารู้จักพระองค์เราหนักแน่นมั่นคงกับพระองค์หรือเปล่า แต่พระองค์ไม่ต้องการให้เราสอบตกนะคะ พระองค์ต้องการให้เราติดสนิทมั่นคงกับพระองค์ เพื่อการอวยพรของพระองค์และพระพรที่มาถึงเราจะมีมาอย่างไม่ขาดสาย
ถ้าคุณต้องการที่จะเห็นพระพรหรือสิ่งดีๆต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คุณต้องผ่านบททดสอบแห่งความเชื่อของคุณไปให้ได้ นั่นก็คือเชื่อในองค์พระเจ้าที่เป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้ เพราะพระเจ้าองค์นี้มีบทบัญญัติที่สูงสุด ซึ่งพระองค์ได้บอกไว้ นั่นก็คือให้เชื่อพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจของคุณครับ
คุณผู้ชมคะ พระเจ้ามีวิธีการและมีบททดสอบบทหล่อหลอมชีวิตของเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน ปาฏิหาริย์บทต่อไปยิ่งเข้มข้นกว่าเดิม เราไปชมเรื่องราวของคุณนพรัตน์ด้วยกันค่ะ
คงไม่มีใครที่อยากจะให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของตัวเอง คุณนพรัตน์สุขคุ้มก็เช่นกัน ก่อนนั้น เธอได้รู้จักกับพระเจ้าจากใบปลิวที่เก็บได้จากถังขยะ ด้วยข้อความที่เขียนว่า พระเจ้าเป็นความรัก ทำให้เธอประทับใจและอยากมีชีวิตที่เป็นเหมือนพระองค์ จึงตัดสินใจรับเชื่อ และมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้ามาโดยตลอด
มีความมั่นใจมากเลยว่า เหมือนกับใจที่เราว่างเปล่าแล้ว เมื่อได้ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เข้ามาแล้ว มันเติมเต็มในเวลานั้นเลยทันที
แต่แล้วหลังจากแต่งงาน ในขณะที่เธอกำลังเริ่มตั้งท้อง เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น สามีของเธอล้มป่วยลงด้วยโรคอัมพฤกษ์อัมพาต สูญเสียระบบประสาทในการทรงตัวและการรับรู้ จึงไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายได้
ไม่สามารถจะกระดุกกระดิกหรือรับรู้หรือทำอะไรแต่เป็นประสาทการทรงตัวไม่ใช่ประสาทความจำ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะทานข้าวหรือทำอะไรทำไม่ได้สั่งแล้วก็ไม่ได้ทำมันเสียแล้ว
คุณนพรัตน์ได้นำสามีไปรักษาที่โรงพยาบาลพญาไท คุณหมอได้ทำการรักษาทุกวิถีทาง แต่อาการของเขาก็ไม่ดีขึ้น กลับแย่ลง
แพทย์บอกว่าไม่หายแล้วให้กลับคือไม่มีอะไรที่จะรักษาแล้วรักษาหมดทุกชนิดแล้ว ใช้ยาจนเหมือนกับเขามีคอร์สในการรักษาของเขาแล้วก็ บอกว่าเสียใจด้วยนะคืออาจจะ เหมือนกับใช้คำพูดที่ว่าอาจจะตายช้า ช้าหน่อยนะแต่คือไม่หายหมดแล้วแล้วก็หมดตรงนี้แล้วคุณไม่ต้องไปรักษาที่ไหนแล้ว
ความรู้สึกของเธอในเวลานั้นคือตกใจ เสียใจ สับสน เหมือนกับคนสำลักน้ำ แต่เธอก็ไม่เคยมีคำถามกับพระเจ้าว่า เพราะอะไรถึงต้องเป็นแบบนี้ เธอจะอธิษฐานขอให้พระองค์ทรงประทานกำลัง และสติปัญญาในการดูแลสามีในแต่ละวัน
แต่ยังมีความหวังในพระเจ้า มั่นใจว่าถึงแม้ว่าสามีไม่หาย แต่พระองค์จะนำก้าวต่อไป ในวิถีของพระองค์มีความมั่นใจมากแล้วก็ มีพลังออกมาจากภายในใจลึกๆไม่ได้อ่อนกำลังหรือว่ามีความรู้สึกว่าเสียใจแล้วเราต้องถามว่าทำไมไม่ได้ถามตรงนั้น
นับวัน อาการป่วยของสามีก็ยิ่งแย่ การนอนเป็นระยะเวลานานๆโดยไม่ได้พลิกตัว จึงทำให้หลังเกิดเป็นแผลกดทับและเริ่มเน่า
เสียใจมากร้องไห้ทุกวัน แต่ในเวลานั้นคือการร้องไห้เนี่ยไม่ได้ร้องไห้แล้วก็จมอยู่แต่ร้องไห้แล้วก็มีความหวัง หวังว่า เหตุการณ์ครั้งนี้พระองค์เท่านั้นนะจะเป็นผู้นำให้ลูกก้าวผ่าน แต่มีข้อแม้ว่าถึงแม้ว่าสามีไม่หาย แต่จะนำให้ลูกเผชิญได้โดยพระองค์
เสียงของญาติพี่น้องและคนรอบข้าง มักจะคอยซ้ำเติมและต่อว่า เหตุที่ต้องเป็นแบบนี้นั่นเป็นเพราะเธอไม่ยอมทำบุญ แต่เธอก็จะบอกคนเหล่านั้นเสมอว่า เธอเชื่อและมีความหวังว่าพระเจ้าจะช่วยรักษาสามีของเธอให้หาย
ทุกวันจะ อธิษฐาน ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าทุกวันแล้วก็มีพระวจนะหนุนใจนั่นเป็น สิ่งที่ทำทุกวันแล้วจะทำให้มีพลังออกมาจากภายในแล้วก็ ต้องดูแลสามีด้วยแล้วก็ ลูกในท้องด้วยช่วงนั้น เมื่ออธิษฐาน แล้วก็ มีความมั่นใจเพราะทุกครั้งที่อธิษฐาน พระองค์ก็ให้ความมั่นใจ จากพระคำจากเหตุการณ์
8 เดือนต่อมาการอัศจรรย์ของพระเจ้าก็เกิดขึ้น สามีของเธอเริ่มพลิกตัว คลานและตั้งไข่ พัฒนาการนั้นเหมือนกับเด็กแรกเกิด ในเวลาไม่นานเขาก็เริ่มยืนได้ แต่ต้องใช้ไม้เท้าช่วย สิ่งนี้ได้ช่วยยืนยันให้คุณนพรัตน์ยิ่งมั่นใจ และมีความหวังมากขึ้นว่า ไม่นานพระเจ้าจะช่วยให้สามีของเธอเดินได้อย่างแน่นอน และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ
ได้ยินเสียงตรัสจากพระเจ้า ซึ่ง ตอนสามีบอกคุ้นเคยกับเสียงนี้ครั้งแรก ก็บอกว่ายกไม้เท้าขึ้นสิ แล้วก็ได้ยินอีกครั้งที่สองแต่ในใจลึกๆก็บอกว่าถ้ายกแล้วก็ล้มสิ แต่พอครั้งที่สามมั่นใจสามีบอกว่ามั่นใจมากสำหรับเสียงนั้นก็ยกไม้เท้าขึ้นแล้วก็เดินได้
ผมเองส่วนตัวเนี่ยผมไม่อยากจะเชื่ออะไรที่มันงมงาย แต่ส่วนตัวผมมั่นใจว่าที่ผมหายเป็นปกติได้เลยเนี่ยเพราะพระเจ้าองค์นี้ที่ช่วยผม นี่คือสิ่งที่เป็นประสบการณ์ชีวิตจริงๆ
โดยพลังแห่งความเชื่อและความหวังที่มั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้า จึงทำให้คุณนพรัตน์สามารถผ่านพ้นวิกฤตอันเลวร้ายนี้ไปได้ พระเจ้าได้ทรงยืนยันถึงความรัก และพระสัญญาที่มีต่อบุคคลที่เชื่อและไว้วางใจในพระองค์ ปัจจุบันสามีของเธอรับใช้พระเจ้าที่คริสตจักรสัมพันธ์นครสวรรค์ในตำแหน่งของศิษยาภิบาล เขาได้ใช้ชีวิตในการที่จะหนุนใจ และแบ่งปันพระคำของพระเจ้าให้กับพี่น้องที่นั่น ตลอดเวลาคุณนพรัตน์รู้ดีว่าด้วยพระคุณและความรักของพระเจ้าที่ได้ทรงประทานให้ ครอบครัวของเธอจึงได้รับสันติสุข และในทุกๆวันจึงมีความหวังใหม่ในพระองค์อยู่เสมอ
มีข้อพระคัมภีร์ที่บอกไว้ว่าความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่หวังไว้ คือความมั่นใจในสิ่งที่มองไม่เห็นว่ามีอยู่จริง
และเมื่อสันติสุขของพระเยซูคริสต์อยู่กับเราแล้ว เรามั่นใจว่าปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา การทดสอบทุกอย่างที่ตามมา เรามีปัญญา เรามีคนสู้กับเรา พระเยซูคริสต์อยู่กับคุณตลอดเวลาในการสู้ปัญหานั้นค่ะ
เราจะพึ่งพากำลังของตัวเอง หรือว่าเราจะพึ่งพาพระเจ้าผู้ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา พระองค์สัญญานะครับว่าถ้าหากคุณมอบปัญหามอบภาระต่างๆไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์จะช่วยแก้ไขและคลี่คลายทุกปัญหาในชีวิตของคุณครับ
ถ้าคุณผู้ชมต้องการกำลัง เดี๋ยวอธิษฐานร่วมกันกับเรา ถ้าคุณผู้ชมเป็นอีกคนหนึ่งที่รับมือกับปัญหาความเจ็บป่วย และเราเองตอนนี้เราอยากจะช่วยเหลือครอบครัว แต่เรากำลังรู้สึกทุกข์ทรมานใจกับร่างกายของเราที่ทำอะไรไม่ได้ ไม่เป็นประโยชน์กับใคร เดี๋ยวอธิษฐานด้วยกันกับเรา รอดูว่าพระเจ้าจะทำอะไรกับชีวิตของคุณ
อยากให้คุณลองเปิดใจของคุณนะครับ ต้อนรับเอาองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาในชีวิต เชื่อว่าพระองค์จะไม่ปล่อยให้คุณอยู่ตามลำพัง พูดง่ายๆตามผมนะครับ องค์พระเยซูคริสต์เจ้า
องค์พระเยซูคริสต์เจ้า
ลูกเชื่อว่าพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความรัก
ลูกเชื่อว่าพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความรัก
พระองค์มีแผนการอันดี
พระองค์มีแผนการอันดี
ในชีวิตของลูก
ในชีวิตของลูก
ลูกขอต้อนรับเอาองค์พระเยซูคริสต์
ลูกขอต้อนรับเอาองค์พระเยซูคริสต์
เข้ามาอยู่ในชีวิต
เข้ามาอยู่ในชีวิต
ลูกเชื่อมั่นในพระองค์
ลูกเชื่อมั่นในพระองค์
ขอพระเจ้าได้โปรดเติมความรัก
ขอพระเจ้าได้โปรดเติมความรัก
และเป็นดวงสว่างที่ส่องในจิตใจของลูก
และเป็นดวงสว่างที่ส่องในจิตใจของลูก
อธิษฐานด้วยความเชื่อ
อธิษฐานด้วยความเชื่อ
ในพระนามพระเยซูคริสต์
ในพระนามพระเยซูคริสต์
อาเมน
อาเมน คุณผู้ชมคะ การอธิษฐานเป็นการเปิดประตูใจของเรา แล้วเราอนุญาตให้พระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเรา แล้วก็ทำงานช่วยเหลือเรา ถ้าคุณผู้ชมได้อธิษฐานร่วมกันกับเรา โทรบอกเราที่หมายเลข 1800532402 เราสองคนอยากรู้ว่าคุณผู้ชมมีประสบการณ์อะไรบ้าง และพระเจ้าคุยอะไรกับคุณบ้างค่ะ